ครับอันเสาร์มื้อนี้กะอันคือว่า เห็ดละอ้อครับโซเดียวมาหาเห็ดนี่ครับ กะเวเต็มตัวเผลอมาจอบหน้าพร้อมแล้วครับนี่ครับ ไอ แนวจิ้มก็ไปเอามาเอาไม้นี่ละมาหาจิ้ม กำลังเอ็ดไม้จิ้มอยู่ฮะ เอาอยู่บ่ อ่ะเอ็ดไม้จิ้มกันครับ
อืม ต่อเลยบ่ จำเป็นครับมันไม่ได้หนอ
ครับ
สิจิ้มเห็ด
เห็ดจีมเห็ดครับแต่ว่าจักอะไรเห็ดจีม ไอ้ครับ เรื่องเสียงเยอะ
เอาไว้เน็บเน็บเน็บไว้ฮั่น โอ้โหทางผู้ทาง
นะครับตอนนี้ก็กำลังเข้าป่าครับ เบิ่งเห็ด ว่ามันละได้บ่ หาในดอกหักบ่
ลงขีดของมัน
มาตอนเลิก กลางคืนบ่ ครับเบิ่งอันนี้ครับตัวนี้ บงกือครับ เออหมักไงครับ เดี๋ยวครับเริ่มหาเห็ดครับ มันละอ้ออยู่บ่ครับแค่อ้อก็คือได้ครับ นี่พี่น้องเห็น ดอกหนึ่งนี่ ดอกน้อยแมนอยู่บ่ ดอกน้อยแมนอยู่ดอก ดอกน้อยครับเห็นดอกน้อยมัน อยู่นี่ครับ ตีมันก็ละ ก็แมนแล้วเนาะ ดอกบานน้อยเงียน ฮะ ครับ อุ้ยของแท้แล้วครับนี่ ครับดอกแรกครับ ดอกแรก บานแล้วครับดอกน้อยก็เลย อืม อืมหอมเห็ดครับหอมหอม ดมเห็ดก็หอมเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง อืมสางหลังกำลังหาอยู่ครับผม หาไป หกครับเนี่ย อุ้ยนี่เห็ดแดง เห็ดแดงครับ ครับพี่น้อง มาเจอแล้วครับดอกหนึ่งนะครับเลิงโอ้ยโต้ย โอ้ย นี่ครับ นี่นี่ทมอ้อนี่ทางนี่นี่นี่ขาวก็ได้ดิ นี่นี่ ขาวขาวขาวก็ได้ครับไหนไหน เออเออ เอาดินแตะกันยังได้นี่นะนี่นั่นอ้อโอ้ อืม ครับครับจิ้มจิ้มจิ้ม อืม โอ้ยอันนี้จงไว้บ่เนาะท่านได้พ้นดินอยู่ ได้เอาเอา เดี๋ยว ท่านพ้นดินก็เอาครับ โอ้ เอาเลย มีพ้นดินก็เอาครับ จิ้มเลยครับอืมนี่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 อ่า อ่า จัดการเลยครับ มันมาแล้ว เก็บครับ อืม ยังเป็นไข่ไข่อยู่ครับ อืม นี่ ไข่ ไข่เห็ด เด้อ ไข่เห็ดพี่น้อง ครับ หลายไข่ครับ กำลังบนขึ้นมาจากขี้ดินครับ ว่าแม่นเห็ดเพาะละ อืมครับ เดินต่อไปครับ เดี๋ยวครับ อย่างต่อครับ ทางพูนกะสร้างลันเพิ่นหาไปแล้วครับ ได้แล้ว เอาละ โอ้ เบิ่งครับพี่น้องมาอันนี้ เอ้ยมาเริ่มครับนี่ มาเริ่มครับผลไม้ป่าครับ กินได้อยู่ครับ แต่ว่า มัน ข้างในกินข้างในครับมันน้อย กินได้ครับผลไม้ มาเริ่มครับ เดี๋ยวครับหาเห็ด ต่อไปอีกอ้ออีบ่เนาะ อันนี้ก็ต้นไม้ป่ากับต้นเฟิร์น ข้างในก็เป็น เออ เป็นหน่วยเป็นผลครับ ไปครับ นี่เห็ดเพิ่งครับ เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่งครับอันนี้เห็ดเพิ่ง ครับ เลาะไปครับ